ครับเราให้ดูพลอยเพทายจำนวน มากที่มีรูปร่างต่างกันรูปไข่รูปกลมรูป มาคีหรือว่าเพชรรวงข้าวรูปหยดน้ำรูปหัวใจก็มีนะครับ เราทำได้ทุกรูปแบบถ้าท่านสั่งมา เรามีก้อนพลอยที่ยังไม่ได้ทำ เรามีก้อนพลอยจริงๆที่เราให้ดูนะครับ ที่เราให้ดูเป็นก้อนพลอยแท้จริงๆที่เก็บไว้ นะครับ ของแท้ ต้องพิสูจน์ สนใจก็เดินทางมาคุยได้ถ้าท่านต้องการ ทำเป็นธุรกิจ หรือว่ามีทุนซื้อเก็บไว้เก็งราคาก็ได้วันหน้า กำไรเท่าตัวเลย ฝากครึ่งหนึ่งของมูลค่าที่ท่านซื้อ เพราะว่ามันจะหมดไปเรื่อยๆโอกาสที่จะหากลับคืนมายากแล้ว ไม่ต้องเก็งราคามากเลยซื้อปั๊บ เอาไปขายก็ได้กำไรแล้วเรื่องพลอยนะครับ